อ่าสวัสดีสวัสดีนะครับพบกับ Parker อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้ <coughs> เราเราก็มา update นะครับ อ่ะผม เพาะอีกคอกหนึ่งแล้วนะครับ คอกนี้ พ่อเป็นแฟนซี เหมือนจะเป็น dragon ด้วยนะครับ แม่เป็น crowntail ครับ นี่ครับไข่ครับ อ่าสีขุ่นๆนะฮะนี่คือไข่นะครับ นี่คือพ่อปลาจากคอกที่สองนะครับคอกที่ถังสีนะฮะ อ่ะคอกที่ถังสีเป็นยังไงกันแล้ว สองอาทิตย์แล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะ อ่า โอเคครับ นี่นี่นี่เราจะเห็นนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ อ่าอ่าอ่าแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่รู้มันอยู่แถวไหนกันแล้วนะ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ มันถ่ายยากมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาอันนี้ปิดก่อนนะฮะ เอาผ้าปิดครับ อ่า อึ๊บ แน่อ่า แล้วก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับ มันจะโต อ่ะ ดูครับ <coughs> พ่อปลา พ่อปลาเป็นไรนะพ่อปลา อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะต้องเปิดไฟ น่า นี่พ่อปลาสีนี้นะครับ แม่ก็น่าจะเป็นสีนี้ นะแม่ครับไข่ยังออกไม่หมดเลยนะฮะ ครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็สวัสดีครับ